การนำเสนอผลงานห้องเรียนคุณภาพของนางสาวชนนิพาทองลุม ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/1โรงเรียนอนุบาลค้อวัง ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม 5 สอ พลังเล็กเปลี่ยนเด็กให้เป็นคนดี เพื่อยกระดับห้องเรียนสู่ความเป็นเลิศ กายภาพของห้องเรียน ห้องเรียนป 2/1 ได้รับการจัดอย่างพิถีพิถัน สะอาด ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย โดยมีป้ายแสดงชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น สถิติการมาเรียน ตารางเรียน และสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางอย่างเป็นปัจจุบันและถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีมุมส่งเสริมการอ่าน และป้ายนิเทศ ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้กลุ่มสาระคณิตศาสตร์เช่น มุมตัวเลขมหาสนุก มุมโจทย์ประจำวัน รวมถึงมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่ช่วยสร้างความภาคภูมิใจ และมุมแหล่งเรียนรู้ เช่น หนังสือคณิตศาสตร์ เกมคณิตคิดเร็ว ที่เอื้อต่อการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สำคัญคือมีการจัดวางและจัดเก็บเครื่องใช้ อุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยตามหลัก 5 สอ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนวัตกรรม และมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมใช้งาน เช่น สื่อดิจิทัล และระบบ Plickers นอกจากนี้ ยังมีป้ายข้อตกลงในชั้นเรียนที่นักเรียนร่วมกันกำหนด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และส่งเสริมวินัย ด้านคุณภาพครู มีแผนการสอนที่เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตร และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้ผู้เรียนลงมือทำ ผ่านเกมคณิตศาสตร์ การจัดกลุ่มแก้โจทย์ และการใช้สื่อจริง โดยเปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และใช้คำถามกระตุ้นความสนใจ สร้างสรรค์สื่อและนวัตกรรม รวมถึงนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น นวัตกรรม 5 สอ พลังเล็ก เปลี่ยนเด็กให้เป็นคนดี ที่ปลูกฝังวินัยและความรับผิดชอบ และการใช้ Plickers ในการประเมินผลแบบเรียลไทม์ใช้เครื่องมือประเมินผลหลากหลายตามสภาพจริง และจัดทำบันทึกหลังสอน และเอกสารประจำชั้นครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นข้อมูล ในการช่วยเหลือ ดูแล และแก้ไขปัญหานักเรียนรายบุคคลอย่างเป็นระบบ ครูเอาใจใส่ดูแลนักเรียน ส่งเสริมวินัย คุณธรรม และพัฒนาวินัยเชิงบวก โดยเป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งกาย กิริยาวาจา และความรับผิดชอบ อีกทั้งยังพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้านคุณภาพนักเรียน นักเรียนป 2/1 ของเราทุกคน มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา พวกเขามีความสามารถในการอ่าน เขียน คิดเลขเป็น ในระดับดี ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ กล้าพูด กล้าแสดงออก และสามารถสรุปองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องที่เรียนร่วมกันได้อย่างมั่นใจ ซึ่งเห็นได้จากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม การนำเสนอและการแสดงความคิดเห็น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรกำหนด โดยเฉพาะด้านวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และจิตสาธารณะ จากการปลูกฝังผ่านกิจกรรม 5 ส พลังเล็ก เปลี่ยนเด็กให้เป็นคนดี พวกเขามีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามข้อตกลง และทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ประกอบการเรียนรู้เช่น Plickers และ QR Code ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พบว่านักเรียนมีพัฒนาการอย่างชัดเจน โดยคะแนนเฉลี่ยหลังเรียน เพิ่มขึ้นจาก 72.4 เป็น 86.7 คะแนน และนักเรียนร้อยละ 100 มีคะแนนผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โดยร้อยละ 70 ขึ้นไป นักเรียนสามารถบวก ลบ คูณ หาร ได้ถูกต้องและคล่องแคล่ว มีความเข้าใจในการวัด การจัดกลุ่ม และการแก้โจทย์ปัญหา มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลจากการบูรณาการนวัตกรรม 5 ส เข้ากับการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และการใช้เทคโนโลยีในการประเมินผลแบบเรียลไทม์ นวัตกรรม 5 ส พลังเล็ก เปลี่ยนเด็กให้เป็นคนดี ไม่เพียงแต่สร้างความเป็นระเบียบ แต่ยังปลูกฝังคุณธรรม และพฤติกรรมที่ดีให้แก่นักเรียนอย่างแท้จริง นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ห้องเรียนเป็นพื้นที่แห่งความสุข ครูมีเครื่องมือในการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และยังเกิดการขยายผลสู่ระดับชั้นอื่นในโรงเรียน นี่คือบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จของห้องเรียนคุณภาพ ที่สร้างคนดีให้สังคม ขอขอบคุณค่ะ